เสียชีวิตหลังออกรายการดัง แฟนหนุ่มมิกกี้ ครูสาวสอง พิสูจน์รักแท้มีจริง สุดอาลัยเสียชีวิตแล้ว กรอายุ สามสิบแปด ปี แฟนหนุ่มมิกกี้อายุ ยี่สิบเก้า ปี ข้าราชการครูสาวสองพบรักกรสามีใน เฟซบุ๊ก รักงอกงามตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยกัน ห้า ปี เกิดเหตุไม่คาดฝัน ความรักของครูสาวสองกับแฟนหนุ่มต้องจบลงด้วยการพลัดพรากจากความตาย ทั้งคู่เพิ่งมาออกรายการดัง Couple or Not คู่ไหนใช่เลย พร้อมเผยเรื่องราวความรักก่อนเห็นมิกกี้ใน เฟซบุ๊ก แม้จะรูปไม่ตรงปก แต่ชอบในความตลกของมิกกี้ คนที่มีความสุข พูดอะไรก็ไม่โกรธ ไม่มีความเครียดเลย เป็นครูสอนเราได้ สอนเด็กได้ ใช้ชีวิตร่วมกันสร้างบ้านซื้อรถ หลังคบมา ห้า ปี เดือนสิงหาคมก่อนเริ่มป่วย เมื่อสร้างบ้านเสร็จไปหาหมอพบว่าเป็นมะเร็ง โดยมิกกี้คอยเคียงข้าง ให้กำลังใจ สัญญาไม่ทอดทิ้ง ตั้งนาฬิกาปลุกทุก สามสิบ นาที เพื่อคอยดูก่อนว่าเป็นไข้หรือเปล่า ทำแบบนี้ตลอด อยู่กันสองคนที่บ้านเชียงราย หลังหมอบอกว่ามะเร็งระยะสุดท้าย เมื่อเดือนตุลาคม อยู่ได้ หกถึงแปด เดือน รักษาแบบประคับประคอง อยากกินอะไรก็ให้กิน ในช่วงระยะสุดท้ายของชีวิตเขา กรเผยว่าเรารู้ว่าเราเป็นอะไรจะได้เตรียมตัวหรือกินยารักษาให้ถูกต้อง อย่างไรก็ตาม แม้เป็นข้าราชการ แต่มิกกี้ไม่สามารถใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลให้คู่รักเพศเดียวกันได้ กรไม่สามารถทำคีโมได้ เนื่องจากมะเร็งแพร่กระจาย ต้องใช้ยามุ่งเป้า ค่ายา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือน ทั้งคู่จึงปฏิเสธการรักษา เลือกที่จะประคับประคองเขาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ก่อนทั้งคู่จะบอกความในใจต่อกัน กรบอกมิกกี้ว่าไม่ว่าจากนี้ตัวเองจะอยู่ต่อไปอีกกี่ปีก็ช่าง คนคนนี้คือคนสุดท้ายที่ผมจะรัก จะรักคนคนนี้ตลอดไป ด้านมิกกี้อยากบอกพี่กรว่าชีวิตเราผ่านอะไรมาเยอะ ตอนนี้เป็นแค่บททดสอบ อาจจะยากไป มิกกี้จะช่วยติวข้อสอบพี่กรข้อนี้ให้ผ่านไปได้ เราจะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไปทะเลด้วยกันอีก เรื่องราวสุดซึ้งจากผู้ร่วมรายการไดไดอาน่าและไก่สมพล น้ำตาไหลกลางรายการไปด้วย ก่อนหน้านี้ มิกกี้เคยโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ด้วยว่าเป็นสาวประเภทสองที่มีสามีอยู่กินด้วยกัน แต่ด้วยกฎหมายที่ไม่เปิดโอกาสให้คนข้ามเพศ ทำให้เธอไม่สามารถใช้สิทธิที่พึงมีเหมือนคู่สามีภรรยาที่เป็นชายหญิงปกติทั่วไป โดยเธอระบุว่ารับราชการเป็นครูอยู่กับแฟนมาเป็นเวลา ห้า ปี สร้างบ้านแต่งงานด้วยกัน เริ่มต้นชีวิตอย่างมีความสุข แต่สามีตรวจพบมะเร็งปอด แพทย์บอกว่าหมดทางรักษา การรักษาคือประคับประคองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในช่วงสุดท้ายของชีวิต ทางรอดคือยามุ่งเป้า ซึ่งยาชนิดนี้จะช่วยไม่ให้มะเร็งมันลุกลามไปมากกว่านี้ และอยู่แบบเชื้อสงบ แต่ราคาของยาคือต้องทานทุกวัน วันละ สี่พัน บาทต่อเดือน คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่ถ้าได้สิทธิข้าราชการจ่ายตรง แฟนก็จะได้ยาฟรี โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว ปัญหาก็คือเธอเป็นข้าราชการ แต่ไม่สามารถจดทะเบียนสมรส เพราะคู่ของเธอเป็นเพศเดียวกัน ขณะที่ล่าสุดเพจรายการ Couple or Not คู่ไหนใช่เลย โพสต์อะไรการจากไปของกรสุดเศร้าว่า ทางรายการขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณกรพลวัฒน์ชัยวุฒิ ขอบคุณที่ทำให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไร ขอบคุณที่ทำให้พวกเรารู้จักคำว่าไม่ยอมแพ้ ขอบคุณความทรงจำดีๆที่เรามีร่วมกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด